เล่นเล่นหมอก็ได้นะแต่ว่าสมมุติว่าผมวัดกับมันอยู่อะระหว่างเลือดผมลดแกต้องฮิวให้ผมให้ทันอะ
ดู นี่ดู ของแท้หมดเลย
ไปกดกดกดอย่าช้าอย่าช้า นะ เซตแดงไม่มีแรงเดินอ่ะรู้จักไหม เซตแดงไม่มีแรงเดินอ่ะ
ลืมเอายาไอ้นี่เลย ยาสตามิน่า
พีเอ็นเป็นไงจุดเกิดจุดนี้จำขึ้นใจ จงจำไว้เถอะไอ้เหี้ย
จำขึ้นใจหมอลองเดินขอบขอบดูเขาขอบทางฝั่งขวาตรงๆเลยเดินตรงตรงไป เดี๋ยวหมอจะรู้เองว่าจะเกิดอะไรขึ้น ถ้ามีคนเกิดนะ
ไอ้เหี้ยแซนด์วิชอ่ะ แม่งเกิดสามตีใกล้ๆกันอีกสองตีฟาร์มสบายอ่ะกูบอกเลย
แฟมวิทเลย ตีหน้าก็มีตีหลังก็มีอีกกูไม่วิ่งกูวิ่งไม่กูวิ่งไปกูก็ตาย ไม่วิ่งกูก็ตาย
ไม่ ตีหลังแม่งเสือกแม่งรู้ดีอีกแม่งกลับมา รอกูก่อนรอกูก่อนกูยังไม่ทันได้ปักยาเลย อ่ะขนาดใส่เสื้อแดงเนี่ยซูมสโคปยังเร็วอยู่เช็คแป๊บเมื่อกี้กดโอเคอัตโนมัติอยู่ก็กดโดนไอ้ทีละนัด
โอ้โหได้แต่เกลือ
แม่งนี่ไงสามตัวเลย
นี่ไงมีคนรับตีนไปแล้ว
เต็มเต็มตี้เต็มตี้ ตี้เต็มตี้
เอาหมอคุ้มกันก่อนหมอเกาะแตกเกาะแตกลูกแรงลูกแรงหมอ
โดนไฟคอกตายกูว่า
หมอยิงผมก่อนหมอหมอดับไฟแล้วยิงผมด่วนหมอ
หมอยิงหมอยิงหมอยิง ไปหมอไปชมผมหน่อยหมอ
สอง
เห็นแล้วเว้ยแต่กูแบบหน้าวิ่งไปเลย
อย่าพึ่งแซบนะ
เส้นแดงไม่มีแรงเดินได้ไงอ่ะ
หมอก็สุดไรหมอ
กระสุนเหลือง ใครจะเอากระสุนม่วงมาวะ
ฮะ
หมอน้องก็บอกเล่นกระสุนเล็กไง
เมื่อกี้หมอบอกว่านะบอกว่าใครจะเอาอะไรมานะอ๋อตัวนี้โคตรกากเลยหมอกดดูเองดิขนาดผมไม่ได้แตะอะไรเลยนะหมอดูดิมันมีอะไรมั่ง
กระสุน เอ็ด ม่วงนะหมอ หมอไม่เอาเอา
เย็ดเข้ปืนนี้ เอามาใส่แล้วกันหมวกนี้
เออกูอยากถามว่าใครมีที่ซ่อมเกาะแดงอ่ะเตรียมให้กูปล้นได้เลยนะที่ซ่อมเกาะแดงหมดแล้ว โดนยิงเกาะแตกภายในไม่กี่วิเลย
โอ้ย
เอาตรงไหน
หมอเอาเกาะมันไหมหมอถ้าไม่เอาว่าจะเอาไปสำรองตอนสมมติเกาะแตกจะได้เข้าไฟต่อโอเคหมอไม่เอา
เอาไปเลย ในอีกกล่องศพหนึ่งที่ยังไม่ได้เก็บ
ตีนี้มีแต่ตีหมวกกระสุนแต่ไม่รู้ยิงกูเข้าได้ไงอ่ะแม่งกระสุน3ให้กูครึ่งแม็กอ่ะเกาะแตกอ่ะ
ปกตินะ
อย่าเพิ่งไปเร็ว
หมอต้องมาแล้ว หมอต้องอย่าช้า จะไม่เอาระหว่างไข่เซฟใช่ไหม ไปของทองนิดหน่อยอ่ะขอ ค่ากระสุน PKM กูสักหน่อยแล้วกันตัวที่กูใช้ตัวที่กูยิงได้แม่งปืนโง่ๆกระสุน3อ่ะ 55
อืมสองคืน
จะเดินเช็คอ่ะมึงถอดเกราะถอดเกราะถอดหมวก โดนยิงหรือเกราะมันลด
เออว่าลืมซ่อมเกาะเลย
ไปโอ้ไม่ใช่ละอันนี้คนหรือบอท
เหี้ย เหี้ยบอดกระแทกกู
คน
ด้านล่างนี้คนใช่ปะ
อืมเจ็บเลยไม่ใช่เออ
ไม่รู้อ่ะไม่น่าใช่นะแต่เสียงยิงจากฝั่งไกลๆละ
บางทีแม่จูเลียตมันมือยังไงเอาตายทุกกล่อง
เก็บเขียว
เอ้ากูตายกูตายกูตาย ถอยก่อนถอยก่อน
ง่ายจากสีถอยอะ
โดนแล้วหมอ
ไม่เห็นมีเสียงเลย
ยินเสียงแล้วไง
ไหนอ่ะกูไม่ได้ยินแต่แค่หูฟัง10%เอง บอทเปล่า VR10 เป็นบอทอยู่
แม่บอด
ไม่แน่ใจไม่แน่ใจ บอทโอเค
ไอ้ตรงแถวๆคอนอ่ะอันเนี้ยจะคน
แดง เอายาไปเลย
เอายาไปเลยผมได้จากศพที่ผมยิงเยอะแล้ว ไม่มีเฮียอะไรเยอะมากเปิดแล้วบิดหนีออกหน้าไฮไปออกเลยรีเกมถ้าไม่ได้อะ คิดว่าเราเล่นกับมันไม่ได้นะ
เออมันมีที่ จะตีฝั่งนี้อะดิกูไม่รู้ว่ามันจะเจอเปล่า ที่หนึ่งอ่ะ
มาจากฝั่งนี้แสดงว่าฝั่งนี้เรา
ไม่ยิงสักคนเลย
วิ่งไปอาจจะเจอตี้เดียว
ให้กูยิงก่อนเธอะ
นั่นแหละให้พี่ยิงก่อนไง จะอยู่ในเที่ยวทองว่ะ
ใช่อ่ะ
ไอ้เหี้ยให้กู red dot มาเช็คอะสุดยอดจัดอะตอนเนี้ย กูเช็คแล้วเจอแล้วกูยิงได้เนี่ยกูโคตรพ่อโคตรแม่เหี่ยวเลยนะเว้ย เก็บอะหมอเออกว่าจะเก็บปะโถเป็นถ้าเป็นตีสุ่มนี่หมอโดนแย่งแล้วเนี่ย
อืมโดนแย่งแน่นอน
ค่ายากูหลอดละ660,000อ่ะค่ายาจะพูด600,000 เฉยเลย
หมอไม่เอาตัวสแกนมา
ค่ายาหยอดหลอดละ60,000กูฉีดไปแล้วประมาณ4หลอดตอนเนี้ย
เปิดลิฟต์เลยไหม
เย็นใจเย็น
เย้ยลูกห้ามายิงกระจก2 เม็ด กูนึกว่ากูถือมีดอยู่แม่มึง เฮียหมอได้มาล้านหนึ่งแม่งไม่ได้เฮียอะไรเลย
แค่ค่าปืนเฉย
อ๋อ ผม4 ล้านหมอบอกแค่ค่าปืนแล้วผมค่าอะไรอ่ะ
คาใจ
ๆไม่มีแค่ปืนเองของน้องน่าจะมีแบบเก็บพวกสมบัติอะไรอย่างนี้เลยแต่ผมไม่มีไง
ผมก็ปืนกระบอกหนึ่งอ่ะดีสุดสำหรับมันละดีสุดในตัวมันที่เหลือมันกระสุน3เกาะแม่งเกาะหมวกหนึ่งหมด ผมเสียกระสุน PKM ไปเท่าไหร่หมอรู้ไหมตอนนี้เหลือ67จาก75เสียไป30แล้วมันต้องเหลือ37โดนไป38นัด38นัดเท่าไหร่วะ
Sanctify.
38นัดไม่รู้เท่าไหร่อ่ะน่าจะประมาณหลักแสนอยู่อ่ะ ประมาณ150,000 160,000
แม่สี่เฮ็ดคือสิกิน ถ่ายคลิปคือสิ เดี๋ยวก็ส่วนท่าที่ท่ากิน โอ้ฟัง
เอียงข้างแล้วกด
การโดด ไม่ต้องกระโดดต้องกระโดดต้องกระโดดแล้วเอียงคอยิงเนี่ยได้
กระโดดแล้วเอียง ข้างต้องกระโดดแล้วเอียงข้างแต่ว่า ถ้าเอียงข้างแล้วกระโดดอีกครั้งอะสโคปมันจะหลุด
หานัด
ได้แต่ยาเว้ยยาโคตรเยอะ
หานัด13ประตู17แอสซิสต์ โอ้ ดี
เออใช้ skill อย่างเดียวเลยใครใช้ skill วะ ใช้เยอะดิ
ปลาเช็คปลาเช็ค
ได้ยินเสียง
ปลาเช็คตามคลื่น
โอ้ อยู่ข้างล่าง มาถึงบอดไฟกับไอตัวบอดธรรมดาอยู่ข้างล่าง
ไม่มันอยู่ตรงบันไดเราเนี่ยเลยเนี่ยมันน่าจะเป็นบอทนั่นแหละกูเลยปาเช็คไปก่อนไง
นะครับพาแฟนไปทำเล็บด้วย
อืม ค่าที่ซ่อมเกาะแดง ไม่ได้เลยต้องเปิดจริงๆว่ะการ์ดเนี่ยต้องรีจริงๆเพราะว่าเนี่ยพี่ พี่มาผมว่าต้องรีจริงๆแล้ว มันไม่มาเนี่ย
ผมว่าต้องรีแหละเวลาก็ เหลือน้อย
เวลาเราก็เหลือน้อย ไม่เป็นไรพี่ผมซื้อกระสุนใหม่ได้
ถ้างั้นผมไปเปิดลิฟต์แล้วกัน
ถ้าใจดีกระสุน PKM ที่อยู่ในปืนบอทนี่น่าปล้นดีว่ะพี่ ขาดเท่าไหร่วะ
หมอไปเปิดทำไม หมอไม่รู้เหรอหลังคอนมีอ่ะหมอจะออกเหรอ
สองชิ้นนี้ ขอกระสุนขอกระสุนก็พอสองชิ้นนี้ไป
ใช่
เรียบาบี
เนี่ยอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งอยู่ตรงนี้
กูจะไปยิงคนถ้ามันมีคนมา
ขยับเราสุดหน่อยลง
ไม่นา
เออ่
น้ำคา
มีคนมาแล้วจะรีเกมไง
น้ำเจ็บ
เอ้ยได้ไม้กางเขนเหรอ
คาราสเคเลียก็เจ็บ ดูเอก็เจ็บ
แต่ไม่ได้ออกนะเปิดแต่ไม่ได้ออกนะ
อันนั้นเดบิเล่ก็เจ็บบ่ขยับจะเอาจับ
ใช่เปิดแต่ก็ไม่ได้ออก
แล้วอิ่มเลย
ปกติดอกมันเป็นยุคใหม่เออ ยุคอันนั้น
ว่าพ่ส่องแล้วพี่ยิงเลยดีกว่า
มันกองีกลางคนใหม่สี่คนใหม่ก็ว่า
เกมมันเว้ากันบ่ได้นะ
เทียนมาส่องแล้วพี่ยิงมายิงเลย
อยู่ทีมแต่มันบ่ดังลีกปารีส
เออมันไม่ได้แต่งอะไรเลยมันยิงยาก
ลีกอันนั้น ลีกเอิงบ่
เออปารีส
ไม่ ไอ
ลีกข้าวหน้า
K437 อ่ะมันแพง
แม่นลีกเอิงแต่อันนั้นแหละโหดปารีสแหละ
มาส่องแล้วมายิงเอาเลย
บ่ได้ต้มโตอันนั้นเชียบ่แม่นลีก อิตาลีบ่
ตุรกี
ตุรกีบ่
โตริเวอร์เซีย
แม่น
เออตุรกีเนี่ย ทีมโอซิมเฮนอยู่
ดูส่งน่าจะได้เวลาหนี
รอบที่หกมั้งรอบนี้ ดูกันรอบที่หกจะได้เฮียอะไร โอ้ไม่ได้เฮียอะไร
3แต้มยังอยู่ที่สองของตารางบ่
ทั้งนั้นอ่ะ
เบิ่ง เบิ่งยุคหาย
นี่ จะรอแซบไม่อย่างเดียวไม่ได้นะ ไป
แต่ยัง เราไปเนเจอร์กันดีกว่า
เอาหมอตรวจฟันหน่อยหมอขอตรวจฟันหน่อย
เรียบร้อยลิฟต์ไม่ได้ทำงาน
แม่ง เปิดที่ฟาร์มมาเมื่อกี้ได้มาแสนหนึ่งอ่ะ120,000อ่ะ เกลือเกมเนี้ย
เจอเหมือนกัน
4 3 12เราเป็นอีก สรุปคือ มีห้าตี
เออก่อนมึงจะไอเนี่ยก่อนมึงจะไปออกอ่ะมึงใช้กิวเช็คก่อน อันตรายกูโดนบ่อยบ่อย
ตาย
ดักบ่อยบ่อย
กูเพิ่งโดนไอ้ตอนที่กูเล่นกับมึงกูเพิ่งโดนครั้งแรกเอาจริงๆว่าจะพามึงไปหนีแบบทิ้งออกให้เราออก30 โลให้ได้อยู่
โอเคไม่มีตัวดักไม่มี
ปลาอยู่กูปลาอยู่บนรถนี้ก็ดักได้นะพี่ระวัง
ไม่มีตัวดักถือว่าโชคดีไปตานี้
โอเครอบนี้ผ่านเลย
ไม่มีตัวดักไม่มีตัวดัก รอดไปรอดไป
แต่ถ้ามีตัวดักกูคิดว่ากูอาจจะสู้ได้นะเว้ย
ทำได้แล้วครับคุณผู้ชมจัดเซตแพงมา
ต้อง save กูจะบ้า ของม่วงเต็มเป๋า
นี่ได้ปืนมันมาด้วยรอบนี้
ต่อคลิปสองเลยหมอต่อคลิปสองเลยต่อคลิปสั้นอันที่สองเลยมันถึงจะสนุก